น้องมายืนตรงนี้
โอเค อ่ะทีนี้ก็จับ
เดี๋ยว
เอานั่นเล็กไม่มีเพลงเหรอ
เด้งอยู่นั่นแก้มใสที่วะ
กระบวยมันเล็กไป
แล้วได้ของแก้มใส
แก้มใสแก้มใส
แก้มใสแก้มใสแก้มใส
แก้มใส
ได้ของใคร
พี่ภู
เราบ้านเราเน้นกำไร กำไรเรา
ไม่ต้องใช้ไม้
โอ้ยกล่องใหญ่เลย
กำไรบาน
มาเยืนตรงนี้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 มาเยืนตรงกลางตรงกลาง
อย่าบังเลย
ตรงกลาง
นี่ตาอ้อนบอกว่าอะไรบ้าเลยแข
หนึ่งสองน้องออกไปหนึ่งสองโอเคไม่เพลง
ต่อ
เพลงดีๆอ่ะเพลง
โอ้ยแล้วเดินตัดกล้องไปตัดกล้องมา เอาได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาพี่ภูจับ
พี่ภูเดี๋ยวต้องอ่านเอง
กลัวจริงๆเลย
โอ้ยมือติด อยู่ไหนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เฮ้ยดีคืนดีได้ของน้องด้วยเนาะ
แก้มใสแก้มใส
แก
น้องให้เจ้าของอันแกเอง
ไหนแล้วแล้วเอาไปไหนแล้ว
พี่ปูแกะแล้วพี่ปูส่งให้น้อง
โอ้ย
โอเคพี่ภูแกะแต่พี่ภูห้ามพูดเดี๋ยวให้น้องพูด
แม่ดูหน่อยไหม
อย่าเขายังไม่แกะ
เฮ้ย อย่าบังกล้อง
ได้อยู่
ได้ของพี่มิง
หมิว
หมิว
เฮ้ยเด็กๆวนกันแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย
เฮ้ยได้ลูกได้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ยังไม่ออกนี่เลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็วคันนี้
อ้าวน้องแมวจับ
ไป
พี่ฟิกพี่ฟิก
ขอลิงอะลิงได้ไหมลิงอะลิงลิงอะลิง
พี่ฟิกพี่ฟิกพี่หนึ่ง
ยัง
พี่หนึ่งอันไหน
แม่อยู่ไหนอ่ะเป้าหมายยังไม่ออกเลย
ตายแล้ว
แม่หนึ่งได้ของน้องอุ้ยมาหลบหลบ
น้าปิ๊กไปไหนอะน้าปิ๊กไปถ่ายรูปมา
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องเดียวกันเอากล้องเดียวกัน
โอ้ยพี่ปิ๊กมันเดินตัดกล้อง
ตรงกลางตรงกลาง
ของเราก็ยังไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ยังไม่ออกพี่
เฮ้ยตื่นเต้น
แม่หนึ่ง
น้องแก้มใส
ไม่
แก้มใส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 
ต้องใส่อะไรน้องแก้มใส
แก้มใสแก้มใสได้ของตัวเอง
เดี๋ยวให้ได้หนึ่งดูก่อน
แม่เดี๋ยวเราพูด
ได้เหรอแม่
อะไรมาดู
ใครอ่ะ
อย่าเพิ่งมาขาดเลย
นาซิน
น่าจะ
ตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางเดี๋ยวออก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 
อ้าวแล้วหนึ่งตั้งใจ
อันหนึ่ง
ใคร
โอเค
ใครได้ของแล้วหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งมีของให้อีก
เออเอาพี่ตีจับต่อจับต่อ
แล้วใครได้ของพี่หนึ่งอะ
แก้มใส แก้มใส
พี่หนึ่งเอาของมาให้อีกชิ้นนึงแล้วสีได้ของพี่หนึ่ง
ยายแต๋วยายแต๋วเฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ใช่เลยใครจับได้ของพี่หนึ่งอะ
พี่หนึ่งให้คืนถ้าเกิดว่าใครได้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วไหนของพี่หนึ่งอะ
ไม่พี่หนึ่งให้คืน พี่หนึ่งมีคนได้ไปแล้วแต่ว่าถ้าพี่หนึ่งจับได้ใครพี่หนึ่งให้คืนเป็นกฎของพี่หนึ่งเขาเป็นกฎของเขา
เฮ้ยไหนดูดิไหนดูดิ
ยายแต๋ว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 
ยายแต๋วมอบให้พี่ซี
ยายแต๋วมอบให้พี่ซีนไม่ยายแต๋วยายแต๋วมอบให้พี่ซีน
แม่กับพ่อไม่ออก โอ้ยนั่นเลย
พี่แอมแล้วแหละ
ไม่เอาค่ะพี่แอม ไม่คุ้ม
ลอง
มอบตรงนี้มอบตรงนี้มอบตรงนี้
โอ้โห
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนาเล็กนาเล็กติดนาเล็กหนึ่งสองโอเค เอายายแต๋วจับต่อ ของแก้มใส แก้มใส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 
ฮิปโปน่ารัก อยากจะจับหลงรักหมูเด้ง
เฮ้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่
น่ารักน่ารักน่ารักยิ่งนักอยากจะจับหมูเด้งหมูเด้ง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 
เริ่มมีกำลังใจแต้มบุญที่ทำมา
เฮ้ยแก้มใสยังไม่ออกเลยอะ กล้องแก้มใสยังไม่ออกเลยอะ
หนึ่งสอง โอเคอ่ะพี่เอิงจับ แก้มใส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 
หมูเด้ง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  ดึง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 หมูเด้งตัวน้อยเด้งเด้งเด้งดุกดิกน่ารักน่ารัก
โอ้ย
ทำไรอะ โอ๊ยทำไรแน่
กำไร กำไรกำไร กำไรกำไร หนึ่งสอง โอเค
อ่ะแม่จับ
หมูเด้ง
ยาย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 
รักหมูเด้ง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 
เฮ้ยปีที่แล้วยายเล็กได้ของแก้มใสนะ
อุ้ยอาถรรพ์นะเนี่ย
เด้งดุกดิกน่ารัก
น้าตาย เฮ้ยพวกเรายังมีลุ้นเว้ย
ของแก้มใส
ขยับเลยขยับขยับ หนึ่งสอง โอเค
น้องตายจับน้องตายจับ น้องตายจับ
อุ้ยทำไมแก้มใสยังไม่ออกเลยอ่ะ
โอ๊ย
หมูเด้ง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 ดึง
ได้เก็บของเขาเนี่ย
หมูเด้งตัวน้อยเด้งเด้ง
แก้มใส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 
อยากจะจับหมูเด้งหมูเด้ง
เอาละ
ต้องมีของพิเศษต้องมีของพิเศษ ต้องมีของพิเศษให้นะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งฮิปโปน่ารัก อยาก
ได้อยู่ได้อยู่
มันเป็นคนเลวร้ายอย่างงี้
เด้ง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 
ใส่แล้ว
คราวนี้พี่ปิ๊กได้แก้มใสแก้มใสแก้มใส
ให้ลูกให้ลูก
พี่ปิ๊กต้องได้แก้มใสแน่เลย
ไกลเป็นลม
แก้มใส
ได้
อะไรวะยิ้มเหรอ
ฮะ
ยิ้มเหรอ
เออ
เดี๋ยวยัง
ไปจับไปจับ
พี่ปิ๊กสู้ๆนะลูก
ได้แก้มใสแล้วเครียดเลย
ต้องได้แน่เลย
อุ้ย ลงท้ายด้วยดอเด็ก ยายทวด
เอาไปตรงนู้นไปตรงนู้นเอาไปตรงนู้น
ฉันไม่ได้กรีดแรงเลยนะ
ไอ้ป๊อปป๊อปออกยัง กูกลัวได้ของไอ้ป๊อปจังเลย
เอามาถ่ายรูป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 
เอาไปจ่ายกับยายทวดแล้วเดี๋ยวใครจับต่อไม่ยายทวดจับไปแล้วอะ
วนใหม่วนใหม่
ว่าเดี๋ยวให้แก้มใสเริ่ม
เออ ไปอะเอา ยายมองมาก่อน
พี่แดงของยายยังไม่เคยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะแก้มใสจะจับแล้วนะ
เอาแก้มใส่ได้ของใคร ตาตา
อุ้ยออกหน้าได้จังเลย
ลำดับเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียว
ถ่ายรูป ตาตาจับดิได้ของใคร
เอาเป็นรางวัลพิเศษ
ของใคร
แก้ว
แก้มใส
ได้แก้มใสเหรอ โอ้ยวนแล้ววนแล้ว น้องน้องเหมือนกับของยายจ๋าเหมือนของยายทวดไหม เอาขึ้นใหม่เลยทีนี้ต้องขึ้นใหม่แล้ว
เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ใครจะยอมใครจะยอมขึ้นใหม่
ใครอะนะแอม เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเหลือใครบ้างเหลือนะแอมนี่
เคยได้แก้มใส่
เอาเหลือใครอีก มาละลาน้อยออก
เอายายก่อน
โอ้ยเหลือแค่นี้เหรอ
เออละลาน้อยออก
โอ้ยสามคน
โอ้ยยังหลายชิ้น
ไม่ของรางวัลพิเศษอีกพี่นับป้อนอีก
เอานะบ้านยังไม่ออก
เอามาละลาน้อยออก ละลาน้อยออก ละลาน้อยไอ้แก้มใสออกละลาน้อยออก อันนี้ไม่เกี่ยวไอ้ป๊อปเอ้ยไม่ใช่
ไม่สองคนนี้
สองคนนี้ถูก
ได้ของของกันเลย
ไปโอ้ยยิงจบยิงจบ ยิงจบ
อ้าวยาย
นักแก้วจับก่อนเอา
ตายแล้ว
ใหญ่ๆได้ของน้าแอมจะเป็นลมเลย
จริงอันนี้ได้จริง ได้ของตายาย
ตายายหมด
น้าเปิ้ลได้ของน้าเปิ้ล
น้าเปิ้ล น้าเปิ้ล
นับเปิ้ลจะได้ของยาย
โอ้ยพี่เอกยังไม่ได้จับที่นี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาพี่เอกยังไม่ได้ไง
เออแล้วเมื่อกี้ไม่มาละลายได้ออกวะ
อ๋อนั่งยก
โอ้
อ้าว
เอาเสร็จเลยนี่
โอ้ยังเหลือ
พี่กิ๊ฟ แต่ฉันได้ของพี่เอกทำไงนี่
ก็มึงก็แลกนี่พี่เอมพี่เอกพี่ป๊อปสามคนเดี๋ยวจะวนอยู่ตรงนี้แหละ
หนึ่ง
พี่ป๊อปกิฟก็ได้ของยายนี่แหละถ้าพี่กิฟได้ของแม่คือจบเลยนะ สามคน
ให้น้องจับ
ถ้าพี่กิฟได้ของแม่
ไม่จบเลย เดี๋ยวให้แก้มใส่จับ
เสียงเริ่มแหบแล้วแต่ละคนอ่ะเพราะตะโกน
โอ้ยถ้าได้ของยายายจบเลยเนี่ยบ้านนี้
เอาไปไหนอะ น้าเอก
ยายาย
โอ้ย เจ๊งเปล่าเจ๊งเปล่าดูดิ
อยู่ไหน
บ้านนี้ฟันเลย
เออยาย
ยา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 ยจริง
บ้านนี้ฟันเลย สงสัยรางวัล lucky number ต้องออกแล้ว
เออ
หนึ่งสอง หนึ่ง
ตายแล้วเหลือพี่เอมพี่ป๊อปพี่เอกเวนเวน
เอายายจับยาย
เฮ้ยยายายจับแล้วล่ะพี่เอมแล้ว
ไม่
โชคดี
สู้เขาพี่กิฟโชคดีสุด
พี่เอก
เขาบอกว่าราศีพฤษภปีนี้จะโชคดี
ไม่เราได้แค่นี้แหละ
พี่แอมได้ของเป็นเรา
ได้ของ
เอาได้ของตัวเอง ได้ของตัวเอง จริง
ไม่แล้วนายแอมก็ได้ของนายเอกไงเนี่ยยังเป็นพระเอกไง
น้าป๊อป
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เรื่องของขวัญนะเว้ย
ไหนนะป๊อปอะแล้วฉันคนหอด้วย เอา เออใช่
คราวนี้นายเอกกับนายแอมเขาก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
เอาเขาคู่แท้นะเนี่ยเหลือกันอยู่สอง
ป๊อปมันต้องเอาของน้าเอกแล้ว น้าเอกได้ของน้าเอ็ม
คู่แท้
คู่แท้
คู่แท้กับนายแอมไป
ไม่ให้ยืนให้พี่เอกกับพี่เอ็มมายืนเป็นคู่ประวัติศาสตร์ที่ว่าได้ของแท้
เอาแล้ว
เออ
เหนื่อยวะ
สรุปได้ของใครนี่
ได้ของพี่แอม
โอ้ย